โอ้ย กิ๋นเสี้ยงละ แล้วจะเบี้ยจะกิ๋นได้ก็เข้าจะอี้สิ
ฝากไหมคะ
กินไปเถอะ กินเถอะ มีงานต่อ ควรกินดิ
รอ รอตากล้องวางมือเนี่ย
กินเลย กินเลย
เอากินเลยนะ
เอาเลย
กินเลยนะ
เอาจานออกจากกล้อง เอาจานมาใกล้ๆ กัน
มีใช่ไหม ข้าวผัดสับปะรด
โอ้โห บ่งามเลยไอ้ อุตส่าห์ทำมาอย่างดีเลย
เอาใบตองมาทำไมเนี่ย
กินได้ใบตองแกกินได้
เขาลุ่มคุ้มลงนะ
เขาทำมาอย่างดีหกกระเมนตีลังกา
กินกันกิน บิดวางโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋า
แป๊บนึง แป๊บนึงฉันลง story แป๊บนึง
ไม่มีกินจ้อนเนี่ยก็ได้ลองดู
อืม
เด็กลองกินช้อน
อามีลองค่ะ
มอง
มันเหมือนจะกิน
ไม่เห็น
อันไหนที่มันมา
ลอง
ลองให้
กินมันมาลอง
ลองกิน
เออ
ลอง ชีวิตมีชีวิตเดียว
มันกินไปแต่เฮ้ยมันกินจนอิ่ม
อะไรไม่เคยลองหรอกคะ
ไม่บีไปกิน
เดี๋ยวมาก็ไม่เคยกิน
มันบ่เคยกินมันไม่ใช่กิน
ครับต้มยำมีที่วางไหมครับ
ไม่กิน
วางตรงกลางเลย เอ้ยต้มยำน้ำข้นมาก อันนี้
ขยับ อันนี้ต้มยำ
ได้ได้ได้
ร้านอาหารชื่ออะไร
กินเนื้อสับปะรดก่อนเลย
หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว สามอย่าง
ใช่เป็นแล้ว ที่ร้านอาหารอะไรเห็นอะไรไว้ก็ลืมถาม
ไอ้อะ
ที่ดูร้านไหนก็
ร้านเหรอไอ้เหรอ
ร้านขัวแก่
ร้านไหนก็
ไม่ใช่นี่ไงร้านชื่อร้าน มาเตอะ มาลองเตอะ
อ่ะ
ไม่ใช่
รีบเร็วรีบกิน
มาเร็วกินแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูศิลปะเราก็จะได้ไปธุระต่อ พี่กินมาได้เหรอข้าวกินของหวานไหม กินขนมหวานไหม ขนมปังอันนี้
เขามีเมนูขนมหวานด้วย
กินไหมกินฮันนี่โพดไหม
กินข้าวเสร็จแล้วก็มาดูศิลปะนะครับ อยู่ข้างๆร้านอาหาร ภาพวาดขัวศิลปะเชียงรายนะครับ โดยคุณภักดีชัยวร ใบละ30 <coughs> รูปฟูจิซัง ราคาทุกอัน รู้สึกด้านนี้จะเป็นรูปเกี่ยวกับญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น มีหลายรูป รูปพวกนี้จะขายทั้งนั้นเลยนะครับ รูปนี้จะขาย แต่ละรูปก็จะมีชื่อนะครับ ทุกรูปก็จะมีราคาขาย รูปนี้คือพระธาตุดอยตุง วัดเชียงราย มีรูปมากมายนะครับ เยอะมาก รูปหมีกับเสือช้างนะครับ มีป้องกันโควิดด้วย รูปนี้ไม่จำหน่ายถ่าย เป็นภาพโชว์ ส่วนนี้รูปวัด ใบเนนนะครับ รูปเนน รูปเนนที่เชียงตุง รูปเนนที่เชียงตุง รูปเสือนี่รูปภาพวาดโชว์ รูปใหญ่ๆเป็นภาพโชว์ไม่จำหน่าย บางรูปก็จำหน่ายนะครับ หมู่บ้านพอเพียง อันนี้ก็ไม่จำหน่าย รูปใหญ่ๆเป็นภาพโชว์ อันนี้ก็ต้องอ่านดูเองนะครับ ว่ารูปนี้จะมีชื่อว่าอะไรนะครับ ทุกรูปก็จะมีความหมาย นี่รูปทั้งหมดน่าจะเป็น พวก รูปอาจารย์ หลายรูป ชมพู่ก็เหมือนจมูกคน อย่างใบนี้ก็ขายอยู่35 บาท รูปรักต่างพันธุ์ อันนี้รูปนกกวัก ทุกนี้มีราคาหมดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายรายละเอียดแต่ละรูปแต่ละรูป อันนี้หลวงปู่ทวดและหลวงปู่แหวนสุจินโน ไม่จำหน่าย <coughs> นี่ครูบามั่น จำศีลวนาครูบาชุ่มนะครับนี่ครูบาชุ่ม รูปนี้ครูบาชุ่ม นี่หลวงปู่มั่นนะครับ มีการใส่บาตร ตักบาตร รูปที่ใหญ่สามารถยังไม่ค่อยจำหน่ายแต่รูปเล็กๆ35 บาท 3,000 อันนี้รูปนี้ 5,000 นะครับ ไม่ใช่30นะครับ